สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูแกงเขียวหวานไก่กันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาเตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีพริกเขียว พริกแดง มะเขือเปราะ ใบโหระพา ไก่ค่ะ อันนี้เราก็จะมาเตรียมไก่กันนะคะ สับไก่ให้เป็นชิ้นๆที่พอดีคำ พอสับไก่สักพักหนึ่ง เราก็จะมาเริ่มตั้งหม้อกันแล้วค่ะ เราก็จะมาตั้งกะทิกันนะคะ ตั้งหัวกะทิให้เดือด แล้วสักพักเราก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานค่ะ ใส่ไปหมดเลย แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณสักนิดหน่อยอะค่ะ ให้พอหอมๆ ผัดให้พริกแกงแตกแล้วเราก็จะมาใส่เนื้อไก่กันลงไปค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่หางกะทิกันค่ะ โคเลโคเลนิดหน่อย แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยชูรส รสดี ชูรสอะใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ชูรส รสดี แล้วก็มาซอสปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาตามน้ำปลา เติมด้วยน้ำปลากันค่ะ น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ เพื่อให้ความหอมของแกงเขียวหวานเราได้หอมๆกันค่ะ ปรุงรสได้สักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ผักที่เราเตรียมมาไว้อะค่ะ ใส่ลงไปได้เลย รอสักพักหนึ่ง รอให้เดือด เดือดเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาใส่ใบโหระพากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานยั่วๆกันจ้าแกงเขียวหวานยั่วๆจ้า
เสร็จแล้วค่ะ
ไปชิมกันนะคะ